สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเที่ยวเขาชีจันทร์กันนะคะ เราก็เก็บเอาบรรยากาศรอบๆของที่นั่นมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ
พรุ่งนี้ออกเร็วอ่ะ นะ
ฮะ
ถ้าพรุ่งนี้ออกเร็วผมได้ไปแวะวัดท่าซุง ถ้าไปถึงอุทัยก่อน
อ่า ถึงแล้วนะคะ พระพุทธรูป มหาวชิระอุตตโม พระศาสดา